ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโกโกไลท์ค่ะ
เห็นไหมเขาเห็นนะ
นี่เห็นไหมค่อยกวักมือแบบนี้เขาก็เลยเลี้ยวมาเลย
นี่นะคะแอบในแอบสั่งอะไรอีกเนาะผัวค่อยนี่
พี่นายแอบสั่งของพี่เดียจังเติมบอก
นี่มีรถมา ส่งโอ้ยโทรศัพท์นี่ สิป้าเขาอันนี้โพลเดอร์นี่ หามันนี่
มันเป็นอะไร
เบิ้งนี่มันมืดนี่
ก็ปรับมาทางนี้ดู
อะไร
สั่งอะไรมาอีกเนาะทีนี้
อะไรมาส่งไปดู
สัญญาณยัง
อ่ะงั้นมารอดู ตอนพี่นายเอามาไหมเฮ้ยทำไมมันกล่องมันเล็กจัง
ฮะ
<laughs>
โอ้พญายนี่มีเงินนำบัญชีบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อลักสั่งแต่ของผัวข่อยนี่
เห็นว่าค่อยสั่งไม่เป็นก็สั่งเผื่อค่อยเถอะ โอนจ่ายด้วยพี่ออส
โอนจ่ายไปเลย เดี๋ยวหมดก็รู้เองแหละพี่ทอดไข่ให้กินใบหนึ่งอ่ะเดี๋ยวก็รู้ปอน
แล้วจะรู้
ไม่เข็ด นายบอกว่าสั่งล้อรถ ล้อรถอะไรทำไมมันเล็กจังเลย
ไม่น่าใช่แล้วล่ะ
จิกลิกจอกล็อกได้พะไยนี่นะ ตัวหนาตัวหลังนะ ไปตาเบิ้ลนะ
ล้อรถอะไรจะเล็กขนาดนี้
ไม่รู้เขาบอกก็สั่งล้อรถยังไม่เห็นมาส่งเลย
ล้อจักรยานยังไม่เล็กเท่านี้เลย
โอ้ยสันนายโทรศัพท์นี่ได้ปอน
มันไม่ล็อกให้เนาะมันค่อยกดทีเดียวมันก็อยู่เลย
มันน่ารำคาญได้แบบนี้นะ
นั่นเด็
ซอสเด็ด
ซอสเด็ดมาแล้วซอสเด็ดมาแล้ว
ได้มาแล้ว
นายบอกว่าสั่งล้อรถ
ทั้งหมดมัน1,200
ฮะกล่องแค่เนี้ย1,200
ใช่มันเป็นของดี
ยาง
เฮ้ย ทำไมมันมีเสียง
โอ้ยเขารู้แล้วนะเขียนขนาดนั้นน่ะ
ฮะ โอ้หมดเลย หันทางนี้ดีกว่า
ไม่คืออะไรเหรอปอน
เขาเขียนเติมบนตัวเริ่มเทิมว่า ยางใน แต่อาจจะเป็นแค่กล่องอื่นอ่ะ
นี่คือมีดที่เราใช้ตัดนะ เราจะมาแกะลุ้น นะ
อะไรยางรถอะไรเป็นอะไรเท่านี้เอง
อืม
ฮะ
เอาแล้วเมียด่าแล้วสุยางรถบ้าอะไรเล็กขนาดนี้
เดี๋ยวเท้าความให้ฟังก่อน เมื่อ 2-3 วันที่แล้วผมกลับบ้านไป กลับไปถึงสะพานตรงนี้แหละสะพานบัวนี่แหละ แล้วทีนี้เสียงดังปุ้ง
ตด
ออกหมดเลย ยางรถระเบิด
ยางรถระเบิด
ใช่มันอาจจะหนัก ผมกินเยอะไปหน่อย
อืม
ยางรถระเบิด มันก็เลยดูแล้ว ยางมันยังดีอยู่
อืม
แต่ว่า มันต้องใส่ยางใน
เดี๋ยวเจ้าก็ได้กินไข่วันละใบแล้วเจ้าสั่งเข้าไปเลย
นี่ล่าสุด เรามียางเนื้อ ของแถมของแถมเสียงดังก็แก๊กก็แก๊กน่ะ
ฮะ ปลาจุกเหรอ
ใช่จุกเฮ้ยทำไมมันแถมมาเยอะเองเหรอว่า4 อันเลยเหรอ
เจ้าซื้อจุกแล้วมันแถมยางหรือเปล่า
สองอัน
ยางสามล้อมันก็มาสามอัน
ล่าสุด
เดี๋ยวนี้สบายมั้ย
หืม
คือ
เนอะสั่งอะไรได้ทุกอย่างสบาย
หาอะไรไม่เจอส่วนใหญ่เราก็จะสั่งแต่ในนี่แหละ
เออ
คือหาไม่เจอคือสั่งใหม่เลย
ใช่
โอ้เยี่ยมจริง
ไม่ว่าเราจะสั่งอะไรมันก็มีหมดใน Shopee ใน Lazada
อืม
ผมก็สั่งมาใน Lazada เพราะว่า
ไม่มีแค่เงินจะสั่งนี่แหละ
ยางรถผมนะผมไปถามร้านเขาแล้วเขาบอกว่าไม่ต้องเปลี่ยนยางนอก
อืม
ถ้ายางนอกมันสภาพดีอยู่
อืม
ให้ซื้อยางในมาใส่เอาเพราะว่ายางรถวันนั้นผมก็ปะไปแล้วแต่ว่ามันไม่อยู่
เคยซ่อมเคยเปลี่ยนยางในกี่ครั้งแล้วคะรถสามล้อ
ยางสามล้อมันไม่มียางใน
อ๋อเหรอแล้วนี่
มัน มีแต่ยางนอก มันมีแต่ยาง
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดปะแล้วมันยัง
ยังรั่วอยู่
ซึมออกอยู่ให้เขาแนะนำให้ซื้อยางในไปใส่
อืม
ใช่ซื้อยางในไปใส่แล้วมันจะ
อยู่นาน
ใช้งานได้ปกติ
อืม
ไม่ต้องไปเสียเงินซื้อเพราะว่ายางนอกรถอ่ะมันแพง มันเส้นละ600-700
ได้เหมือนรถอย่างนี้แหละ
ใช่
แล้วเนี่ยเส้นละเท่าไหร่
อันนี้เหรอ
อืม
อันนี้สองอันนี้190 บาท
อ๋อดีกว่าซื้ออันนั้นเนาะ
ใช่ อันนี้ก็ไม่มีนะยางในอ่ะรถ
สองล้อเนี่ยนะ
สุขุใช่มันไม่มียางในนะเนี่ย
อืม
ถ้าเกิดมันรั่วเนี่ยต้อง ปะ
ปะอย่างเดียว
อืม
แบบ
แบบรถยนต์
ส่วนใหญ่ทั่วไปมันจะไม่ค่อยทำยางในแล้ว
อืม
รถรุ่นใหม่ไม่มียางใน
รถนั่นน่ะก้าวเหมือนกันนะรถของ
ใช่
ใช่
ป้าเที่ยวบ้านเหมือนกันน่ะ
รถเก้าก็ไม่มียางใน
มอไซค์คันนั้นก็ไม่มียางใน
ใช่
ใช่ทุกวันนี้
รถเก๋งยังไงก็ไม่มียังไง
อืม
ใช่
พี่จุอย่างเดียว
ใช่
เออ
พอใจหรือยัง แล้วทีนี้ผมก็เลยตัดสินใจสั่ง
อืม
ยางในมาใส่ เพื่อป้องกัน
ป้ามันจะใส่ได้หรือเปล่า
ใส่ได้มันไซส์เดียวกันมันเป็นยางในรถสามล้อไฟฟ้า
เอ้ามันมีสามล้อทำไมพี่นายใส่สั่งสองเส้นน่ะ
เอาก็ข้างหน้ามันไม่ได้รั่ว
อ๋อจะใส่แค่ข้างหลัง
ใช่ข้างหลังมันรั่วสองเส้นน่ะมันรั่ว
อื ม
มันก็ไม่ได้ว่ารั่วทีเดียวหรอกมันค่อยๆซึมวันละนิดวันละนิด
อืม
ทุกครั้งที่จะมาทุ่งนาลุงนี่ต้องเติมลมตลอด
อืม
วันนี้ก็เลยสั่ง ยางในมาสังเกตดูผมไม่ได้ขี่สามล้อมา 3-4 วันแล้วไม่สังเกตบอก
อ๋อใช่ใช่
ตั้งแต่มันระเบิดนะ
อ่ะหนูก็นึกว่าสมัยนี้แบบอืม
ไม่คิดว่าฝนตกกลัวเปียกถึงเอารถนี้มาเอาจริง
อ่า มันเหมือนไอ้นั่นอะอะไรหมวกคลุมหัวน่ะเวลาอาบน้ำอะ
โอ้ ผมนึกออกแล้วเวลาเขามีงาน
ป้าเบาๆหน่อยดิ
นี่
งานอะไร
เวลาเขาไปแข่งรถเขาชนะเขาจะมอบยางรถให้ มอเตอร์โชว์อะไรเงี้ย
ใช่เหรอ
ใช่เขาจะเป็นถ้วยรางวัลแทนถ้วยรางวัลก็คือยางรถ
โอ้ยงั้นค่อยไม่ไปแข่งให้มันเมื่อยแล้วแข่งเอายางรถ ซื้อเอาก็
ให้พี่นายนั่นแหละไปแข่งนะ
ล่าสุดก็สามล้อพร้อมที่จะ ขี่พรุ่งนี้ วันนี้น่าจะต้องไปใส่ก่อน
เดี๋ยวนี้เหรอ
ใช่เย็นนี้น่าจะไปใส่ก่อน
แล้วทำไมมันมีสามล้อทำไมเขาแถมจุกมาสี่อัน
ก็น่าจะเป็นเผื่อไว้สี่ล้อ
อืมเผื่อไว้เผื่อแบบอยากทำรถแต่งอะไรเงี้ยเหรอ
ผมว่าอันนี้น่าจะไปใส่รถยนต์มากกว่านะ
อืม
เนาะเขาแถม
ใส่รถมอไซค์ก็ได้นะ
มาให้ใส่รถยนต์นั่นแหละดูจากทรงอะจุกมันใช่ยังไงก็ใช่
โอ้มต้องไปสรรหาแล้วใส่รถนั่นเธอนั่นแหละ
ไอ้ อยากแต่งแกบอก
มันเทนะเนี่ย
เออมันเท่อะ
มันจะเกินนะ
<laughs>
ล่าสุดก็ได้แล้ว
อันนี้พี่นายบอกไหมว่าจะสั่งนะพี่ออส
นายบอก
ไม่ได้บอก
นายเงินเยอะสั่งไปเลยนาย
ใช่เงินเยอะ
เงินเดือนออกมาก็ไม่เคยให้เมียสักบาทอยู่แล้ว
ดูหน้าเมียก่อนนะเนี่ยหน้านิ้วคิ้วขมวดพร้อมจะเฟี้ยงโทรศัพท์แล้ว
สลึงหนึ่งก็ยังไม่เคยให้เลยแต่ละเดือนน่ะ
จะเฟี้ยงโทรศัพท์ทิ้งแล้วเนี่ย
เงินเดือนออกนะปอนไม่เคยถามว่าจะกินอะไรไหม
อื
อยากได้อะไรไหมไม่เคยมี
ม อืม
แต่พอถ่ายคลิปนะเร่งเร่งอยู่นั่นแหละแต่ละวันนะ
อืม
อย่าสัมภาษณ์เยอะปอนพอแล้ว
จะตัวเขียวไปหมดแล้ว
ว่า ความในใจของพี่แดงกึม
ความจริง ในใจน้ำตาตกใน
หัดจ่ายบ้างเงินเดือนเมียนะไม่ใช่สั่งแต่ของในโลกโซเชียล
เพราะใจ มันแตกสลา ย สังคมมืดมน ลุงพลถูกคนกล่าวหา ไร้ความเมตตา
ถึงกับต้องร้องเพลงกบกันทุกคน
มองหาความยุติธรรม
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ